ฉันไม่ได้เอาเงินมาลงทุนกับคุณเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณแค่มาเป็นที่ปรึกษาให้ผม แค่นี้ผมก็ให้คุณเป็นเจ้าของร่วมของผมแล้ว
ทุกอย่างดูง่ายจังเลยนะคะ แต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจว่าจะทำอะไร จากการที่ได้เงินมากหรือน้อยอะมันขึ้นอยู่กับความพอใจมากกว่า แต่สิ่งที่คุณพูดมาก็น่าสนใจนะคะ น่าสนุกดี แล้วฉันขอลองกลับไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะบอกคุณนะคะ
ผมรอที่จะทำงานกับคุณอยู่นะครับ คุณสีเชียร์ครับ วันนี้คุณสวยมากเลยนะครับ ผมถ่ายรูปให้คุณไหมครับ
คุณจะถ่ายรูปให้ฉันเหรอคะท่าทางคุณดูไม่ใช่ผู้ชายที่ทำอะไรอย่างนี้ผู้หญิงเลยอะ
คุณก็แค่ยังไม่รู้จักผมดีมากกว่าครับ ขออนุญาตนะครับ ขอโทษนะครับ ถูกใจไหมครับ ผมอยากให้คุณอ่ะ มันดูเหมาะกับคุณมากเลยครับ
สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่เนื่องในโอกาสอะไรอะ
คนอย่างผมอ่ะ จะให้อะไรใครไม่ต้องรอโอกาสหรอกครับ ผมถ่ายรูปให้นะครับ
อ๋อ เอาลงไอจีซะหน่อยดีกว่า
ผมถ่ายสวยไหมล่ะครับ
ก็ใช้ได้ค่ะ <laughs>
ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณ ควรที่จะมีแฟนถ่ายรูปเก่งอย่างผมนะครับ การถ่ายรูปเก่งเนี่ยถือเป็นคุณสมบัติ ของแฟนยุคนี้เลยนะครับ มีแฟนสวยทั้งที ถ่ายรูปไม่สวยเสียดายแย่ คุณสีครับ เราลองมาคบกันดูไหมครับ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที